แม่
อืมอืม
นั่งข้างในเหรอ
โกเรียกคุณหมอมีอยู่ เออป้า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 จะไปไหนป้าเดี๋ยวก่อนป้าจะไปไหน
ฮะ
บอกย่าก่อนดิ
จ้า
ป้าจะไปไหน
นี่น้องให้ลุกขึ้นมาเนี่ย
อ๋อเลยโอเคโอเค
เจ๊ดีนะจะสวดให้เจ๊แกะนอน
จ้าจ้าเอาเอาเอาขาเข้าไปลึกขาไปลึกอันนี้ย่าปิดตูให้นะเออ
จ้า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  จะสวดให้เป็นชีวิต
จ้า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 
จะบอกกับพระไม่รู้เรื่อง
จ้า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 ตอนนี้กำลังขึ้นแล้วนะกำลังขึ้นไปหน้ารถแล้วนะเดี๋ยวเราดูดูตอนต่อไป
เอาไปไหนเนี่ย
จะนั่งจะนั่ง
นั่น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 เถิบให้ด้วย
ฮะ
เถิบให้โกตองด้วย
ไม่ไปจะจะไปไหน
ด้านหน้านี่อ่าโกตองจะนั่งกับโยนะคะ
เอาพี่เขาเรียกไปไหนล่ะคะ
ผลัดกันขับรถนะคะ คนละครึ่งทางแต่คนนี้ไม่รู้ไปไหน
ไปไหนเนี่ย
เพราะเมื่อเช้านี่บอกเราว่าไม่ไปนะ
ได้ตรงนี้
บอกเราว่าไม่ไป
ตรงนี้เต็มแล้วนะมีเดี๋ยวมีพี่โนดพี่นานาพิสัก
เมื่อเช้าเขาบอกกับโกตองว่า
เหรอ
ไม่อยากไปไหน จะขออยู่บ้านนะคะ แต่ยังไงอะโกโกเคลียร์เองนะ เพราะว่าเมื่อเช้าเห็นเคลียร์กันยังไงเคลียร์กันลงตัวหรือยัง
เอายังไง
เคลียร์หรือยัง
ไปไหนเนี่ย
เอ้าเขาจะพาเราไปไหนล่ะคะ
ใครพาเมื่อเช้าพูดว่าอะไร
ฮะ
เออเออ
ก็เจ๊เขาอนุญาตเรายังไงอะจะ
ไม่ ใคร
อ้าว
ดีกับเราหมด
อนุญาต
อ้าว
เลย
อันนี้ย่าไม่รู้นะย่าแค่
แล้วขึ้นไปนั่ง โอ้โห
เดินมาเฉยๆนะย่าไม่รับรู้นะเพราะย่าแค่เดินมาเฉยๆแล้วถามว่าจะไปไหนเขาบอกไปข้างนอก
เออโอ้แล้วเหยียบแวนเราด้วยเลย
เออเออเหยียบข้างนอกไอ้เพลงเหยียบข้างนอก
โอ้ยเหยียบเหยียบแวนคาตีนเลย
เออ
เนี่ยเหยียบแวนคาตีนเลยเลย
เพิ่งถอยมาใหม่ใช่ไหม
เหยียบมาเหยียบแวนเราอีก
เพิ่งถอยมาใหม่ใช่ไหม
เออ
โอ้โห
พาไป
เหยียบไปยับเลยด้วยเหยียบคาตีนเลย
เอาเอาเออดู
หมดกัน
หมดราคาเลยกู
เหยียบแวนคาตีนเลย
เจ๊อย่าไปหัวเราะกับเขานะ
อ๋ออ๋อเหรอจ้าจ้าขอโทษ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 
เนี่ยเจ๊กำลังดีงดงามได้ดีทุกสิ่งทุกอย่างพระรู้นะ
จ้าจ้าจ้าขอโทษขอโทษที่หัวเราะขอโทษนะ
เอาลงเถอะ
พูดยังไง
ไม่เอายังไง
นะ
จะไปไหน
อ้าว
เมื่อเช้าพูดว่าอะไร
ก็ไปด้วยไม่ใช่เหรอ
อ่า
สองละไปป้าจ๋าเอาไง
ไปกับพี่อ่ะนะโอเค
แล้วเมื่อเช้าพูดว่าอะไร
ไม่ได้พูดอะไรเลย
เออเอาเอา
อ้าวเน่เน่ไม่รับด้วย
เอา เอา
เมื่อเช้าตัวเองพูดอะไร
ไม่ได้พูดอะไรกับใครเลย
เมื่อเช้าต๋องบอกว่าป้าจ๋าไปเที่ยวไหม
เอา
ไปเชียงใหม่ไหมพูดว่าไง ไม่ไปกูไม่ไป
นี่ไง นี่ไงเขาตอบมาไปเชียงใหม่
อ้าว
เออ
อ้าว
แล้วไปไหมล่ะ
ไป
ใครใครใครตอบถาม
เอาไปอันนี้
ใครตอบ
ใครตอบว่าไปเชียงใหม่
ใคร
เออทำไมถาม
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้พูดมาใครตอบถามที่ใคร
ใครตอบ เมื่อกี้พูดว่าใครตอบ
ใครตอบปะเมื่อกี้เนี่ย
ดีนะใจรัตนาบ้าน
ได้ยินเสียงใครพูดไหม โยพูดเหรอ
เจ๊จ๋า
โยพูดหรือเปล่าไอโย คุณอย่านั่งเฉยเดี๋ยวคุณช่วยเคลียร์เด็คุณ
เหงื่อแตกกันเนี่ย
เออ คุณช่วยเคลียร์ดิ
เอายังไง
เอา
อะไรนะ
เอาคุณโย คุณอย่านิ่งเนี่ยคุณอย่านิ่ง
เอายังไงเร็ว จะจะจะลงไหม
ไม่ลงหรอกนะ ก็จะไปด้วยที่พูดกับเจ๊เขาเนี่ยเจ๊ก็ยินดี
เจ๊จะไปไหม
จะเออจ้าจ้า
กับเรา
ขอใครหรือยัง เมื่อเช้าพูดว่าอะไร
เสมอต้นเสมอปลายกับเราหมด
เจ๊เดี๋ยวต้องรัดเข็มขัดนะ
เออ
จ้าจ้าจ้า
เออเออเข็มขัดขาดก่อนนะแล้วเข็มขัดก่อนเข็มขัดก่อน
ไปเชียงใหม่ค่ะ
โอ้ยใส่เยอะดิ
แต่ว่ามันจะแข็งหน่อยตรงนี้
โกโกโกทดก่อนโกทดก่อนปิดปิดไม่ได้
ดีกับเจ๊นะน้อง ไปเชียงใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้หนุนไว้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
เออไปเชียงใหม่ เดี๋ยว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 เออ
ไม่ใช่รัดรัด belt รัด belt ก่อน
รัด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 ก่อนป้ารัดก่อน
อย่างนี้มึงทำกับกูนะ
รัดก่อนรัดก่อนรัดก่อน
เนี่ย
ไปแล้วก่อน เออ
ไปดิ
เออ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 
ป้าจะไปไหนป้าจ๋าจะไปไหน
เออ
ไปเขาไปเชียงใหม่นะไปด้วยกันใช่ไหม
เออ
อ่ะเดี๋ยวอ้าวเดี๋ยว
ไปไปด้วยกันใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชียงใหม่เหรอ
อ่ะ
เออ
ไปเชียงใหม่อ่ะ
อันนี้รัดแค่กำแพงเพชรนะเนี่ย
อ้าว
อ่ะ
โอ้เชียงใหม่ต้องใส่อีก
อ่ะรัดเชียงใหม่ต้องรัดอีกต้องรัดอีก
แล้วมึงพูดภาษาอะไรล่ะ
เอออ่ะ
เชียงใหม่ต้องรัดอีก
พารู้เรื่อง
รัดอีก
รัดยังอ่ะรัดรัดใส่
นะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ใครเป็นยังไงอะพารู้เรื่อง
ใส่ใส่ใส่ไปเชียงใหม่
ไอ้เจ๊ไปเชียงใหม่มันไม่ถึง
ไปเชียงใหม่ต้องต้องใส่อีกไม่ถึง
เออไม่ถึง
เฮ้ยเดี๋ยวตายแน่เลย
อ่ะ
เออ
รัดไว้ไปเชียงใหม่ได้ดีนะ อย่าสะบัดสะบิ้งนะ เดี๋ยวไล่ลงนะ
เดี๋ยวพี่โนจะยิงมึงนะ
เดี๋ยวไล่ลงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขยับเดี๋ยวพี่โนดนั่งนะ
เฮ้ย
อย่าอย่าสะบัดสะบิ้งอ่ะนั่งดีๆต่อนั่งด้วย
เออ
เดี๋ยวนั่งดีๆดิ
เออ เออ
นั่งดีของจะนั่งด้วย
เออนั่งนั่งนั่งมันตักเลยเอาเออเอาเอาโอ้ทุลักทุเลเหลือเกิน จะคิดไหมว่าสภาพจากเพชรบุรี
นั่งดี
เดี๋ยวนั่งดีๆดิ
ไปเชียงใหม่สภาพเนี้ย
ไม่ใช่ป้าจ๋านั่งดีๆสิ
นะ
แล้วมึงจะมานั่งกันทำไม
ไม่มันไม่มีที่นั่งแล้ว
FC คิด เออคิดแล้วกันว่าจะไปถึงไหม
เหี้ย มึงโดนแน่เลยนะ
ไปกันถึงไหมเนี่ยวันเนี้ยอะ
รับดีๆ
เออไปกันถึงไหม
รู้เรื่องหมดเลย
เอาอย่าผลักสิที่ไม่พอ
มึงมานั่งทับ
เดี๋ยวน้องอาร์มนั่งตรงนี้อีก
เออ
โอ้ย
เนี่ย แล้วจะไปกันทำไมเยอะแยะที่นั่งก็ไม่พอ
โอ้ย
เออเอา
มึงมันนั่งบังกูทำไมเนี่ย
เดี๋ยวอาร์มขึ้นไปนั่งนี่อีกแล้วต้องนั่งไหนอะ
เออ
แหกหมดเลย
นั่งดีอย่าพูดมากนะ
เออ
เดี๋ยวพี่โนดอยู่ในศักนิ
จะ
เอา
น
ไปไหม
เฮ้ยมึง
จะไปไหม
มึงมาอยู่บ้านกูทำไม
จะไปไหม
เฮ้ย จะมาตบ
ป้าตอบเขาดีๆ เราจะไปหรือไม่ไป
จะไปไหม
โอ้ยเจ๊
ไม่ไปไหม
จะไปไหม
ไป
เอาไปพูดเขาดีๆเอ
อ่ะเฮ้ยไปไป
อ พูดเขาดี
ไปไหน
อ่ะแล้วไปไหนนะ
เชียงใหม่
เออ
ไปไหนบอกก่อน
ไปไหนอะน้อง
ไปไหนพูดก่อนป้าจ๋าไปไหน
เยังไปเชียงรายไง
ๆเชียงราย
บอกไปเชียงใหม่
โอเคเชียงใหม่กับเชียงใหม่
เออเชียงใหม่กัน
อ่าไปเชียงใหม่นะ
เออ
ได้ดี
อืมทางดี
เจ๊เดี๋ยวนี้เจ๊เอานี่หนุนคอเดี๋ยวคอปวดคอโอเค
อ่ะอัพ หนุนคอไว้ เดี๋ยวหลานขึ้นมาอีกคนนึง
ง่าย
อ้าวเอาหมอนให้ด่าเลย
เดี๋ยวพัก
ขึ้นไป
ได้ดีป้าจ๋าที่ไม่พอแล้ว
รู้เรื่องนะ
อ่า
ขึ้นมา
มาแล้วป้าไปไหนผมนั่งไม่ได้เนี่ย
ป้าจ๋าทักมา
หาย
ป้าทำไมทำไมป้าทำไม
นี่ดีที่ไม่โผล่จะไปบิด
ทำไมทำไมอีกหน่อย
เดี๋ยวหลานตกรถเดี๋ยวหลานตกรถ
ผมนั่งไม่ได้เนี่ยเว้ยอยาป้าทำไมนะผมนั่งไม่ได้
โอ้ โหกูขยับซะจน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมนั่งไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวหนีไม่ได้ด้วยอย่าอย่าอย่า
ป้าอยา อยาอยาอยาอ
อย่า
แล้วมึงมาบีบมือกูทำไมอ่ะ
ยานะ ไม่ได้ไม่ได้ป้าทำไปหน่อยป้าผมนั่งไม่ได้นะ
ทำไมเล่า หนีไม่ได้นะ เอานั่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็พี่ต๋องจัดไปใหม่
นั่งเบียดกูอย่างนี้
เชื่อ เชื่อใครเนี่ย
พี่ต๋องจัดให้ใหม่
เชื่อใคร
พี่ต๋องจัดให้เดี๋ยวพี่ต๋องจัดให้ใหม่นั่ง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 
ตายกันแน่
ป้า
ได้ดีได้ดีเดี๋ยวพี่ต๋องจัดให้ใหม่
โอ้ยป้าอย่าผลักดิจะตกเนี่ย
เฮ้ย
ตลก
อย่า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 
จะไปจนได้นะ แล้วเมื่อกี้เก่งบอกไม่ไปเน่
ผมนั่งไม่ได้แล้วเนี่ย
เหลืออีกสาม
เน่
ตายเลย
ป้าผมนั่งไม่ได้
เหลืออีกสามก็ยังไง
เมื่อเช้าบอกไม่ไป
รัดรัดรัดดี
หนึ่ง
อยู่รถนะ
พอแล้วนั่นนายหน้าอกกูเลยเนี่ย
เป็นเทปสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนแน่นอนอัตโนมัตินะ
อยู่ไอ้เราก่อน
พระจัดสรรแค่จิตใจเราอย่างนี้เลยนะ
ไปไหนบอกเขาไปไหน
อามอามอาม
เนี่ยคนคนจริงเนี่ยเรา
เพราะว่าจะไปเลย ไปไหนกันน่ะ จะไปไหนกัน
ไปเชียงราย
พี่เราไปไหนกันคะ ไปแล้วนะไม่ได้ไปด้วยแล้วนะ
เอาไง เอาไง
เชียงรายเชียงรายลงลงลงคันนี้ไปเชียงใหม่เอาลง
จะเอากันยังไงเนี่ยเคลียร์กันให้ดี
ฮะ
ลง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 
จะนั่งตรงไหนกันแน่เอา
เอ๊ะหนูก็ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
ลงลงลง
เนี่ยย่าก็งงเลย
โอ้ยนี่แหละ
อ่ะลงลงลงมา
เออย่าก็งงงง
ลงมาลงมา
เดี๋ยวเราไม่ไปเหรอ
เอา
ลงมา
อ่ะดูมัน
ก็สะดุ้ง
เอาเอาไง
ทำน่ะ
เอาไง
เอา
ป้าลงมาป้าลงมาป้าลงมาลงมา
เอาให้ไปด้วยนะ
นี่มันถือมิ
ป้าลงมาก่อนลงมาลงมา
เออเออเออ
ไม่เจ๊ไปด้วยไม่ใช่เหรอไปป่ะ
เออเอา
นี่เขาดึงมือหนูมาอย่างนี้เลยเนี่ย
ไป เออไป
เอาต้องลง
โอ้โห
ดึงมือกูอย่างนี้นะกูเป็นเออเดี๋ยว
ป้าลงมาป้า
อ่าเดี๋ยว
เออ
ลงมาป้า
อ่า
เออเออเออเอาไง
ลงมาเร็ว
หมดแล้วรองเท้ากู
เออไม่เหลือแล้ว
เหยียบเหยียบเละไปแล้ว
ป้าลงมาป้าลงมาป้าลงมา
เพิ่ง เพิ่งแกะกล่องเพิ่งแกะกล่องเลย
ป้าป้า ลงมามา
กูแกะเอา
อ่ะ
ลงมาลงมาลงมาก่อนลงมา
มันดึงเรือเราตลอดเลยแก
ใครดึง
เหรอป้าลงมาสิป้าจะจะนั่งทำไมแล้วมันแดดเออก็ลงมาเอาลงมาสิ
อ่ะลงมา
ป้าลงมาแม่
งัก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 อยู่นั่นแหละเอาเอาเอา
ป้าลงมาเร็วป้า
จะไปไหน
ลงมาสิ
ลงมา ป้าลงมาเต้ป้าลงมา
เนี่ยดึงเสื้อเราตลอดเลย
ใครเรา
เดี๋ยวลงไปดิมันจะมีประตูมันร้อน
เออ
อ่ะเอาไปลงลง
เอาเอา
ได้แม่เย็ด
ไปมาจ๋าขึ้นข้างหลังกันข้างหลังไปข้างหลัง ไปไม่คนนี้ไม่เอาไปไม่ได้ คนนี้คนสำคัญ
ฮะ
คนสำคัญ
เฮ้ยเอาเอาเกาะเกาะเกาะ
ไหนอะ
จะไปไหมล่ะ
เจ๊จ๋า
ปิดออกก่อนเหยียบแน่ จ้าจ้าขึ้นเลยขึ้นเลยไปเร็วๆเดี๋ยวย่าขึ้น ขึ้นไปก่อน เฮ้ย
ไม่ใช่ให้นั่งนี้นั่งหลังกระตองไปนั่งหลังกระตองเดี๋ยวไปข้างหลัง
เอาออกไปก่อน
ลูกป้าจ๋าลูกเดี๋ยวไปข้างหลังไปเดี๋ยวตองขึ้นจะได้ขึ้น
โอ้ย
เอาเอาไงแน่วะเอา
ผู้สาคนนี่แหละเอาไปลุกไปไปนั่งหลังเดี๋ยวตองไปนั่งด้วย
นะเขานั่งอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะไอ้ข้างหลังก็ไล่
เขาบอกที่เต็มอ่ะ
อ้าว
มา
ใครบอก
อ้าว
นี่มานั่งนี่มา
จะ เออเออเอออ่าเออเออเออโหมีใจกว้างไว้ยใจกว้าง
เออเออเออโอเค
เออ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 อ่ะเอออ่ะเอออ่ะรักทุเลเหลือเกิน
อ่ะมีสองคลิปนะมีสองคลิป
บ๊ายบายไปละ
เอานะ
บอกเขาบ๊ายบายไปละไปละ
ไปบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายซีก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย